How many in here? 35.
35.
I think you'll have to go back after. I think you sell them straight away.
Yeah, it go back later, Mom, but just try first นะเนี่ย
Yeah.
ย่าบอกว่าต้องไปซื้อมาเพิ่มอีกเพราะว่าเดี๋ยวนี้เธอต้องขายหมดแน่อะไรประมาณนี้จ้ะก็แค่เอามาทดลอง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนมาจ้ะวันนี้จอยจะรีวิวของจ้ะวันนี้ไปช้อปปิ้งมาเนาะว่าได้อะไรมามั่ง จอยก็ไปได้พวกกล่องจ้ะกล่องอาหารร้อนจ้ะจอยจะทำอาหารขายเนาะที่ market จ้ะนะที่บาร์ที่ market เนี่ยแหละจ้ะนะ pub ที่ market เนี่ย ก็จะเอาไว้ใส่จ้ะใส่อาหาร ใส่พวกแกงอะจ้ะอันนี้ราคานะ ราคา อันนี้กล่องใหญ่จ้ะมีอยู่35อันนะเพื่อนๆนะ ก็ราคาเป็นเงินอังกฤษนี่ก็6ปอนด์49 p จ้ะเป็นเงินไทยก็259 60สตางค์จ้ะนะ อันนี้มีอยู่35ชิ้นจ้ะนะ เอาไว้ใส่แกง ส่วนอันเล็ก เอาไว้ใส่ข้าวจ้ะเพราะฝรั่งเขาไม่ค่อยกินข้าวเยอะนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็มีอยู่55อันจ้ะ55อันกล่องเล็ก ราคา7ปอนด์7ปอนด์49จ้ะนะ ตีเป็นเงินไทยก็299.50สตางค์จ้ะนะ แบบนี้ จะรีวิวเร็วหน่อยนะเพื่อนๆนะย่าอยู่ข้างในจ้ะนะ ไปกับย่า อันนี้ถุงจ้ะถุงหูหิ้วจ้ะนะไว้เขาซื้อของแล้วก็ใส่ให้เขาจ้ะนะ อันนี้จะมี100อันจ้ะ100ถุงเนาะ2ปอนด์2ปอนด์29จ้ะ2ปอนด์29ตีเป็นเงินไทยก็91บาทจุด60สตางค์อะจ้ะนะ ถุงก็ถุงหูหิ้วบ้านเรานั่นแหละจ้ะส่วนใหญ่คนที่ทำงานอยู่ใน market กับร้านอาหารเขาจะมีกันเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วทีนี้เราจะให้ดูจ้ะอันนี้ข้าวจ้ะนะเดี๋ยวก่อนเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง <laughs> นะเห็นไหมเริ่มสับสนแล้วข้าวไว้ทีหลังเอาตรงที่ว่าใกล้ๆมือจอยก่อนเนาะไอเนี่ย ประมาณเจ็ดไอเขาเรียกไขมันห่านจ้ะนะกระปุกหนึ่งนี่ก็ประมาณ6ปอนด์99จะตีเป็นเงินไทยคูณเอาเลยเพื่อนๆอันนี้ลืมไป ลืมคูณเป็นเงินไทยจ้ะอันนี้เขาเรียก goose fat นะเอาไว้สำหรับ roast potato จ้ะนะอบมันฝรั่งอบจ้ะจะทำให้กรอบนะ ให้อร่อยจ้ะไขมันเพียบเพื่อนๆนะ ถ้าใครอยู่ในสาย clean จ้ะไม่แนะนำให้ดู เพราะดูแล้วจะเกิดอาการแบบหมั่นไส้พูดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆนะ คือคนที่อังกฤษเขาทานกันนะเพื่อนๆนะ คนที่อังกฤษเขาทานกันนะเขาทานยังไงมันก็ วัฒนธรรมของเขาเขากินกันอย่างนี้เนาะจะบอกเอาไว้เพราะว่ามีคนอยู่จ้ะอะไรอ้วนก็ไม่ได้เพื่อนๆผัดอะไรใส่น้ำมันเยอะก็ไม่ได้ทำอะไรใส่ช่วงใส่คิดเยอะนี่ก็บ่นอะตัวขอบ่นหน่อยคลิปเนี้ยนะน่าจะเลยเกิดอาการแบบ clean ขนาดนั้นจะมาดูสายการทำอาหารทำไมไม่เข้าใจ อ่ะจบแล้วในการบ่น <laughs> จบแล้วในการบ่น ดูอาหารต่อดีกว่า อกไก่จ้ะ อกไก่5กิโลจ้ะ เอาไว้ทำแกงนะ อกไก่5กิโล ราคา19ปอนด์ ราคา19ปอนด์99จ้ะ ก็ตีเป็น20ปอนด์จ้ะนะ ราคา20ปอนด์จ้ะ ตีเป็นเงินไทยก็799บาทจุด60สตางค์จ้ะนะ อันนี้5โลจ้ะ หน้าอกล้วนๆจ้ะนะ เนี่ยหน้าอกล้วนๆ แล้วก็จะมีพวกปลาหมึกจ้ะ ปลาหมึกสด จะตัวใหญ่อย่างนี้ แช่แข็งนะ อันนี้ สดนี่ราคา ไอ้นี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจอยดูแป๊บหนึ่ง5ปอนด์5ปอนด์49จ้ะนะ5ปอนด์49ตีเป็นเงินไทย219บาท60สตางค์จ้ะ ทุกอย่างนี่60สตางค์หมดเลยนะเพื่อนๆนะ อันนี้ ปลาหมึกชุบแป้งทอดจ้ะ อย่างนี้น้องแอนชอบจ้ะนะ น้องแอนชอบ อันดี้ชอบ คือทุกคนในบ้านชอบจ้ะ อันนี้ราคา4ปอนด์99ตีเป็นเงินไทยก็199.60สตางค์จ้ะนะ จอยซื้อมา2ถุง นี่จ้ะ ถุงละ1โล จอยคิดว่าถุงละ1โลจ้ะ อันนี้ถุง1โล อันนี้ก็1โล รวมกัน2โลจ้ะนะ2กิโล อันนี้ก็1โลจ้ะ อันนี้ก็1กิโลกรัมนะ เนี่ยจ้ะ1กิโลกรัม ส่วนใหญ่จะมีแต่ของแช่แข็งอย่างเงี้ยจ้ะนะ แล้วก็อันนี้ก็ กุ้งชุบแป้งทอดจ้ะนะแบบนี้ ส่วนร้านอาหารใหญ่ๆเขาจะ ซื้อแบบนี้แล้วไปทอดขายกันเยอะจ้ะ อันนี้ ราคาไอ้นี่จ้ะ8ปอนด์กว่าจ้ะนะ8ปอนด์49จ้ะนะแพงหน่อยแบบนี้แพงจ้ะเพราะกุ้งมันแพงเนาะราคาเป็นบ้านเราตีเป็นเงินบาทก็339.60สตางค์จ้ะนี่ นะไม่สับสนเนาะรีวิวไม่เก่งเพราะว่ามี เพื่อนๆหลายท่านอะต้องการอยากรู้ราคาไงจอยก็เคยบอกหลายร้อยรอบแล้วว่าถ้าบอกราคานี่เลยจะสับสนกันไปใหญ่ ตอนนี้เขาอยากรู้ก็เลยให้เขาปวดหัวกันอีกรอบนะ แล้วเพื่อนๆเขาอยากรู้ก็เลยให้เขาปวดหัวอีกรอบ แล้วอันนี้ก็ ซื้อผักชีมาด้วยจ้ะผักชีนี่ก็กำละเท่าไหร่เนี่ยดูสิเนี่ยผักชีกำละ1ปอนด์95จ้ะนะ1ปอนด์95ตีเป็นเงินไทยก็59บาทจุด60สตางค์จ้ะเนี่ย ปองถุงนึงเนี่ยนะส่วนผักชีลาวได้มา2ถุงจ้ะ เนี่ย ผักชีลาวได้มา2ถุงผักชีลาวก็ ราคาเท่ากันจ้ะ1ปอนด์49นะ ได้จ้ะ สองถุงก็119บาทจุด20สตางค์จ้ะ จ้ะ ก็ได้ผักมาแค่นี้จะผักเตรียมพอหาทานได้ที่ตามห้างจ้ะนะ ก็ผักอย่างอื่นนี่เขาแบบยกเลยเพื่อนๆนะคือเหมือนซื้อเหมาเอาอะ อันนี้เบียร์ช้างจ้ะ เบียร์ช้าง นำมาจากบ้านเลยจ้ะ Made in Thailand เลยจ้ะนะเขียนภาษาไทยเลยเนี่ยจ้ะตามกล่องนะ อันนี้ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะ หาว่าโฆษณาให้เขาอีก นั่นแหละจ้ะ อันนี้จอยซื้อมาให้พี่แอนดี้ กล่องนึงอ่ะเพื่อนๆลังนึงไม่ใช่กล่องเนาะเขาเรียกลังลังนึงเพื่อนๆโทษที ลังนึงเนี่ยนะ ไหนตรงไหนนะแป๊บนึงเพื่อนๆลังนึงนี่มี24ขวดจ้ะ มี24ขวด ราคา ลังนี้ก็21ปอนด์จุด49บาท49 p นั่นแหละเพื่อนๆโทษที21ปอนด์49 p จะเป็นเงินไทยก็859.60สตางค์เนาะ60สตางค์นะจ๊ะพูดลิ้นพันกันอีกแล้วฮะยังไม่ได้ดื่มเลยฮะ ข้าวจ้ะข้าว10โลนะ เขาบอกว่าข้าวหอมมะลิเขาเขียนอยู่แล้วเนาะข้าวหอมมะลิของไทยเนี่ย แต่ว่ายี่ห้อนี้จะอะไรก็อ่านไม่ถูกเลยที่อะไรนะทริดาดาอะไรเนี่ยฮะ <laughs> ทริดาดานั่นแหละนะ นั่นแหละจ้ะแล้วก็เกรด A เนาะเขาก็บอกว่าเกรด A อยู่เพื่อนๆเนี่ย ข้าวที่นี่เกรด A นะ อันนี้จอยก็ซื้อมาก็ ถุงนึงก็13ปอนด์99จ้ะนะ13ปอนด์99 p นะตีเป็นเงินไทยก็559.60จ้ะ รวมทั้งหมดวันนี้จอยซื้อมาทั้งหมดนะเพื่อนๆนะ100ถ้าเป็นเงินอังกฤษนะ114.23 p จ้ะเป็นเงินไทยก็4,569.20 สตางค์อะจ้ะนะมีสตางค์ด้วยจ้ะมันคิดออกมาเครื่องคิดเลขออกมามันคิดแบบนี้เพื่อนๆเลยอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้ นี่จ้ะ แกะดิ อยากดูว่าขวดขนาดไหนจะให้ดู อ๋อมันก็ขวดมันเป็นขวดไม่ได้เป็นกระป๋องนะเป็นอย่างนี้จ้ะเพื่อนๆนะ ขวดมาตรฐานบ้านเรานั่นแหละจ้ะ แต่จ้ะจอยก็ไปกับย่าย่าก็อยู่ข้างในจ้ะย่าก็ไปซื้อของใช้ใน ครัวเรือนเนาะซื้อเป็ดซื้ออะไรของแกมั่งแล้วก็ซื้อของแบบเครื่องใช้แบบซักพงซักผ้าล้างทงล้างถ้วยอะไรของแกนะทำยาล้างถ้วยอะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะ ก็ให้แกคุยกับหลานแกอยู่จ้ะเพื่อนๆนะ ก็นานๆที่จะมารีวิวของจ้ะก็ประมาณนี้แต่นี่แหละที่จอยชอบมากเนี่ย ชอบที่สุด แล้วก็ อันนี้ช่องนี้ย่ามาสวัสดี มาจาก holiday แล้วเนี่ย สวัสดี ค่ะ
I'm back from Saudi car.
Yeah, I show them about what we try to do thing.
Yeah. How many in here? 35. I think you'll have to go back after.
35.
I think you sell them straight away.
Yeah, it go back later, Mom,
Yeah.
but just try first นะเนี่ย
Yeah.
ย่าบอกว่าต้องไปซื้อมาเพิ่มอีกเพราะว่าเดี๋ยวนี้เธอต้องขายหมดแน่อะไรประมาณนี้จ้ะก็แค่เอามาทดลองจ้ะเพราะว่าจอยจะขายของจะไอ้นี่จะทำอาหารเนาะเพราะฝรั่งเขาสั่งเยอะจ้ะเพื่อนๆจอยก็เลยจะว่าทำเหมือนก็ในตลาดนัดอะจ้ะทุก ว่าจะทำทุกวันพฤหัสจ้ะแต่ว่า รอดูสถานการณ์ถ้าว่าฝนตกก็ไปขายไม่ได้ก็ไม่ได้ไปขายเอาแต่ตอนที่ว่าความสะดวกของจอยอะจ้ะนะ คือเราก็ ไปอาทิตย์ละครั้งหรือว่า2 อาทิตย์ครั้งอย่างเงี้ยจ้ะนะ ก็จอยกับย่าย่าก็ จะมาช่วยจอยจะช่วยจอยขายนะไม่ใช่มาช่วยลงทุนนะเพื่อนๆมาช่วยจอยขายจ้ะก็จะให้ย่ามาช่วยเพราะว่าจอยไม่ค่อยเก่งเรื่องตัวเลขอย่างที่บอกเนาะ ก็พากันไปซื้อเนี่ยจ้ะ ซื้อกล่อง
Mm.
ซื้อเบียร์นี่ไม่ให้ขายแล้วเนี่ยแอนดี้
Okay.
Yeah, we go now.
Yeah. We go now.
โอเค bye bye ทุกค
Yeah. Bye.
น bye จ้า
Bye.